โอไฮโอโกไซมัส ผมนายจาก megumigroup ครับ ตอนที่แล้วได้ฟัง vision กับ mission ไปแล้ว หวังว่าทุกคนคงท่องจำขึ้นใจแล้ว วันนี้ผมมีคำสัญญาหรือคำมั่นสัญญา หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า commitment อยากให้ทุกคนมีคำมั่นสัญญาและกับคนอื่น มันสำคัญมากๆ คำมั่นสัญญาของผมหรือคำสัญญาของเจ้านาย ที่อยู่ในแผนธุรกิจ megumigroup เล่มใหญ่ หวังว่าทุกคนคงได้เห็นและได้อ่านแล้ว คำมั่นสัญญาของผมมีแค่ แปด ข้อ คำมั่นสัญญาของผมข้อที่หนึ่ง คำมั่นสัญญาของผมข้อที่หนึ่งคือ สัญญาว่าต้องไม่มั่นใจในตัวเองมากจนเกินไป และอ่อนน้อมยอมรับฟังและเรียนรู้ตลอดชีวิต ลองทำในสิ่งที่ท้าทาย ข้อที่สองของคำสัญญา ผมสัญญาว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัดที่มีพนักงานมีความสุขทุกคน คำมั่นสัญญาข้อที่สามของผมคือ สัญญาว่าจะคิดเพื่อให้มีการพัฒนาของพนักงานหรือ member และของตนเองควบคู่ไปพร้อมๆกัน คำมั่นสัญญาข้อที่สี่ของผมคือ สัญญาว่าสัญญาว่าจะสร้างความภาคภูมิใจและความฝันและโอกาสให้กับพนักงาน ผมจะสร้างความฝันที่เป็นจริงให้กับพนักงาน คำมั่นสัญญาข้อที่ห้าของผมคือ สัญญาว่าจะก้าวไปข้างหน้าด้วยความมุ่งมั่น และคิดทำในทางที่เป็นคำมั่นสัญญาข้อที่หก ผมสัญญาว่าจะบริหารอย่างตรงไปตรงมา และสร้างความสะดวกให้เกิดขึ้นในที่ทำงาน สัญญาข้อที่เจ็ด สัญญาว่าผมจะยึดมั่น vision และก็ mission หรือ vision และพันธ vision และพันธสัญญา และทำตัวให้เป็นตัวอย่างเพื่อให้พนักงานหรือ member ทำตาม สัญญาข้อที่แปดของผมคือ ผมสัญญาว่าจะปฏิบัติตามโอโมเตนาชิ และใส่ใจความเป็นญี่ปุ่นเสมอ นี่คือคำมั่นสัญญาของกับ megumigroup ผมอยากให้ทุกคนมีคำมั่นสัญญาของตัวเองกับ megumigroup ด้วยนะครับ ผมรอฟังคำมั่นสัญญาของทุกๆคนใน megumigroup หวังว่าคำมั่นสัญญานี้จะเป็นแรงผลักดันและแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนในการในการสร้างคำมั่นสัญญาของตัวเองครับผม หลังจากนี้ผมจะรอคำมั่นสัญญาของ leader ทุกคน หวังว่าคำมั่นสัญญาจะมากกว่า แปด ข้อที่ผมให้ไว้นะครับ ทุกคนทำคำมั่นสัญญามากกว่า แปด ข้อก็ได้ หรือ สิบ ข้อหรือ ยี่สิบ ข้อก็ได้นะฮะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือการให้คำมั่นสัญญาแล้วต้องปฏิบัติให้ได้ และต้องทำตามคำมั่นสัญญาของตัวเองให้ได้ อย่าให้คำมั่นสัญญาโดยที่ทำไม่ได้ อันนี้เราไม่นับว่าเป็นคำมั่นสัญญาหรือ commitment นะครับ เมื่อเรามี commitment หรือมี commitment หรือคำมั่นสัญญาแล้ว เราก็ต้องมาดูข้อที่ควรระวัง ผมเขียนไว้ในหนังสือ megumigroup เล่มเล็กหน้าที่ สามสิบสี่ สันดานเสีย สิบสี่ ข้อที่ต้องระวัง ข้อที่หนึ่งมาสาย มันมีกฎของ megumigroup ในข้อที่ห้า จิกังเกงชุ รักษาเวลาไม่ได้ก็ไว้ใจไม่ได้ ข้อนี้อยู่ในข้อที่หนึ่งของข้อควรระวัง สิบสี่ ข้อ เรื่องของมาสายนะครับ สิ่งที่ต้องระวังมากๆคือการมาสายหรือการหยุดกระทันหัน อันนี้เนี่ย เอ่อ เนี่ย เอ่อ อยากให้ทุกคนตระหนักไว้เลยว่ามันมีแค่สองอย่างครับ หนึ่ง มาสายกับสอง มาก่อน มาสายกับมาก่อนไม่เหมือนกันนะครับ ต้องระวังมากๆในเรื่องของการมาสายมาก่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่ต้องทำมาก่อน ไม่ใช่มาก่อน หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงนะ มาก่อน สิบห้า นาทีอย่างน้อยนะฮะ คนญี่ปุ่นเวลานัดแล้วเนี่ยมาสายเนี่ยแทบจะไม่มีเลย เขาจะมาก่อนอย่างน้อยคือ ห้า หรือ สิบ นาทีอย่างน้อยนะครับ ส่วนสันดานเสีย สิบสี่ ข้อที่ต้องระวังข้อที่สองคือการยกเลิกนัดบ่อยๆ แล้วเลิกนัด นัดแล้วบ่ายเบี่ยงอย่างเงี้ยเป็นสันดานเสียที่ต้องระวังมากๆเลย ไม่มีคนอยาก เอ่อ นัดแล้วยกเลิกนัดโดยที่เสียเวลากับการยกเลิกนัดบ่อยๆ อันนี้ต้องระวังมากๆนะ นัดแล้วต้องเป็นนัด อย่านัดแล้วยกเลิก อย่านัดแล้วยกเลิกนะครับ แล้วก็สันดานเสีย สิบสี่ ข้อต้องระวังข้อที่สามเนี่ยคือไม่ตั้งใจทักทายดีๆ อันนี้เรานะย้ำกันตลอดเลยว่าเรื่องของการทักทายเนี่ยเป็นอันดับแรกเลยยังมีอยู่ในกฎ เก้า ข้อด้วย การทักทายเนี่ยไม่ใช่ทักทายแค่โอฮายโกไซมัส โอสกายซามะเดะ ทักทายก็คือต้องทักทายดีๆ อย่างสุภาพและก็อ่อนโยนด้วยนะครับ ไม่ตั้งใจทักทายดีๆนี่คือสันดานเสียเลยครับ ข้อที่สี่ สันดานเสียที่ต้องข้อควรระวังคือการนินทาบริษัท อันนี้สำคัญ แล้วก็นินทาเพื่อนร่วมงาน อันร่วมงาน อันนี้ไม่ควรทำเลยฮะ ถ้าทำก็คือสันดานเสียแน่ๆ อย่านินทาบริษัทและเพื่อนร่วมงานให้พูดกับเพื่อนร่วมงานโดยที่ไม่ใช่นินทา นินทาคืออะไรครับ พูดลับหลัง พูดแบบไม่ได้พูดต่อหน้า อันนี้เรียกว่านินทา สันดานเสียแน่นอนครับ สันดานเสียข้อที่ห้าคือโมโหง่าย โมโหง่ายเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเห็นอยู่ แป๊บเดียวก็โมโห แป๊บเดียวก็โมโหเนี่ย ผมเองก็เป็นคนหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยสันดานเสียมากเลยโมโหง่ายๆ แต่เดี๋ยวนี้ระวังอย่างมากๆแล้วเรื่องความโมโห จะใช้ วิจารณญาณในการโมโหบ่อยๆนะครับ ข้อที่นะครับ ข้อที่ห้าเนี่ยสันดานเสียโมโหง่ายเนี่ย เราไม่ควรทำนะ มันเป็น สิบสี่ ข้อต้องควรระวังมากๆเลย แล้วข้อที่หก ไม่ใส่ใจฟังผู้อื่น อันนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าเวลาคุณพูดกับคนอื่นเนี่ย ถ้าคุณไม่ใส่ใจฟังเขาเนี่ย ถ้าคุณพูดเขาจะใส่ ถ้าคุณพูดเขาจะใส่ใจฟังคุณไหม เพราะฉะนั้นการที่คนอื่นพูดเราต้องฟังครับ ต้องฟังคนอื่นด้วยแล้วต้องใส่ใจเขาจริงๆนะฮะ ไม่ใช่ว่าเขาพูดแล้วไม่ฟังเลย เนี่ยนี่คือสันดานเสียจริงๆ เวลาเขาพูดเราต้องใส่ใจมากๆ สันดานเสียข้อที่เจ็ด คิดว่าตัวเองเก่ง แล้วไม่เรียนรู้เพิ่มเติม อันนี้เห็นบ่อยๆเลย leader ก็เหมือนกันต้องระวังนะครับ leader สาขา leader area ถ้าคิดว่าตัวเองเก่งแล้วเนี่ย แล้วไม่ต้องเรียนรู้เลยเนี่ย อันนี้ไม่มีฮะ ยุคปัจจุบันนี้ทุกคนต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา อย่างผมเองก็เหมือนกัน ผมไม่เคยคิดว่าตัวผมเองรู้อยู่ตลอดเวลาครับ หาความรู้เพิ่มเติม เรียนรู้เพิ่มเติม อันนี้สิ่งที่เราจะต้อง เอ่อ เรียนรู้ สันดานเสีย สิบสี่ ข้อที่ต้องระวังข้อที่แปด ละเลยหน้าที่ อันนี้เห็นบ่อยๆนะครับ สันดานเสียข้อที่แปด ละเลยหน้าที่ อันนี้ต้องระวังมากๆนะครับ เวลาการการทำงานเนี่ย หน้าที่ของแต่ละคนต้องทำให้ดีที่สุด การละเลยหน้าที่หรืออย่างเช่น วันนี้ถึงเวรตัวเองมาแต่ว่ามาสายหรือไม่มาเลยให้คนอื่นทำแทน อันนี้ถือว่าเป็นการละเลยหน้าที่สันดานเสียนะฮะ อันนี้คือสันดานเสีย ส่วนสันดานเสียข้อที่เก้า แก้ตัวน้ำขุ่นๆ เห็นบ่อยๆในการแก้ตัวเนี่ย อะไรก็ตามเนี่ยแก้ตัวไว้ก่อน อยากให้เลิกทำซะนะครับ ไม่งั้นสันดานคุณจะเสีย ก็คือการแก้ตัวน้ำขุ่นๆเนี่ย อย่าไป ทำกับคนอื่น ให้ทำแค่ครั้งเดียว ถ้ารู้ว่าตัวเอง เป็นแบบนี้แล้วให้แก้ตัวซะ สันดานเราจะไม่เสียเสียอีกเลยนะครับ ข้อที่สิบ เห็นแต่ประโยชน์ส่วนตัว อันนี้ หลายๆที่ที่เจอมาหลายๆคนที่เห็นมาเนี่ย อย่าเห็นแก่ตัวนะฮะ เห็นแต่ประโยชน์ส่วนตัวเนี่ยให้คิดถึงคนอื่นไว้ก่อน โอโมเตนาชินี่สอนว่าว่าต้องคิดถึงคนอื่นมากกว่านี้ข้อที่สิบนี้ เห็นแต่ประโยชน์ส่วนตัวนี่คือสันดานเสีย เราไม่นับให้เป็น ข้อดีแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ อันนี้ข้อสิบเอ็ด เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น อันนี้ก็เหมือนกัน เอ่อ เราจะคิดว่าเราตัวเองดีอย่างเดียว ทำแต่ดีอย่างเดียว ต่อหน้าก็ทำดี ดีอย่างเดียว ต่อหน้าก็ทำดี ลับหลังก็เอาความไม่ดีไปพูดคนอื่น ไปบอกคนอื่น เอาดีใส่ตัว เอาชั่วใส่คนอื่นเนี่ย อันนี้ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะฮะ ต้องระวังมากๆเลย ข้อสิบสอง พูดคำหยาบคายใส่ลูกน้อง ผมเคยพูดหลายรอบมากเลย การพูดหยาบคายเนี่ย หรือการพูดในขณะทำงานเนี่ย แต่ละแผนก แต่ละที่ แต่ละสาขา แต่ละหน้าร้านเนี่ยฮะ พยายามนิดนึง ให้พูดแบบอ่อนน้อมถ่อมตน อย่าพูดหยาบคายใส่ลูกน้องนะฮะ ถ้าเป็นเพื่อนฝูงหยอกล้อกันเองเราไม่ได้นับนะฮะ แต่ว่าการพูดจาหยาบคายใส่ลูกน้องถือว่าเป็นสันดานเสีย มันพูดได้ครั้งหนึ่งครั้งต่อไปก็จะ พูดได้อีก นี่คือสันดานเสียบ่อยๆ ไม่ควรทำนะฮะ ข้อที่สิบสาม แก้ตัวบ่อยๆ อันนี้นะฮะ ไม่ว่าแผนก ไม่ว่าหัวหน้า ไม่ว่า member ในตำแหน่งไหนก็ตามนี่ฮะ ถ้ามีการผิดนัดหรือผิดบ่อยๆ แล้วแก้ตัวหรือทำอะไรผิดแล้วแก้ตัวเนี่ย ไม่ว่าเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงานก็ตามเนี่ย เอ่อ ให้เลิกซะ ไม่งั้นเนี่ยมันเป็นสันดานแล้วมันจะแก้ยากมาก แล้วสันดานข้อที่สิบสี่ คำสุดท้ายเนี่ยผมให้ความสำคัญมากมาก ข้อสิบสี่เนี่ยคือลืมคำว่าขอบคุณ อันนี้นะครับอย่าลืมนะฮะ ไม่ว่าทำอะไรหรือรับของสิ่งใดกับใครหรือ แค่ ได้รับคำขอบคุณเนี่ย คุณคิดว่ามันดีขนาดไหนฮะ อย่าลืมคำขอบคุณนะฮะ โอโมเตนาชิ โอโมเตนาชิสอนว่าเราต้องให้ความสำคัญกับคนอื่น และ คำว่าขอบคุณเนี่ยต้องมีทุกครั้ง นะครับ อันนี้คือสันดานเสีย สิบสี่ ข้อ ผมจะ บอกอีกครั้งหนึ่งครับ ข้อที่หนึ่งคือมาสาย ข้อที่สองคือยกเลิกนัดบ่อยๆ ข้อที่สามคือไม่ตั้งใจทักทายดีๆ นินทาบริษัทและเพื่อนร่วมงาน ข้อที่ห้าคือโมโหง่าย ข้อที่หกไม่ใส่ใจฟังผู้อื่น ข้อที่เจ็ดคิดว่าตัวเองเก่งแล้วไม่เรียนรู้เพิ่มเติม ข้อที่แปดละเลยหน้าที่ ข้อที่เก้าแก้ตัวน้ำขุ่นๆ ข้อที่สิบเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตัว ข้อที่สิบเอ็ดเอาดีใส่ตัว ข้อที่สิบสองพูดพูดจาหยาบคายใส่ลูกน้อง ข้อที่สิบสามแก้ตัวบ่อยๆ ข้อที่สิบสี่ ลืมคำว่าขอบคุณ episode นี้ผมก็คงพูดในเรื่องของคำมั่นสัญญากับนิสัยเสียหรือสันดานเสียนั่นเองนะครับ เอ่อครั้งหน้าเนี่ยเราจะมาดูเรื่องของนโยบายต่างๆ คอนเซ็ปต์ คอนเซปต์แต่ละร้านคืออะไรบ้าง ผมจะพูดถึงคอนเซปต์แต่ละร้านเลยว่า คอนเซปต์แต่ละร้านเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร และเขาคิดมาอย่างไรบ้างในเรื่องของตัว ซี เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ ความหมายก็คือ Customer Experience ของแต่ละแบรนด์ที่เรามีอยู่ เราอยากจะให้ทุกคนรู้รู้ลึกๆ Customer Experience แล้วเนี่ยผมจะมาบอกว่าสีประจำร้านและก็สีประจำแบรนด์ของแต่ละแบรนด์นี่คือสีอะไรนะครับ เราจะได้รู้ว่าคอนเซปต์ของแต่ละร้านเนี่ย ของแต่ละแบรนด์ที่เราทำงานกันอยู่เนี่ยเราจะได้เข้าใจอย่างลึกซึ้ง และเราจะได้อธิบายให้กับลูกค้าได้ให้กับลูกค้าได้ เราจะได้ถ่ายทอดโอโมเตนาชิเนี่ย ผ่าน ซี เอ็กซ์ หรือผ่าน Customer Experience ได้ โดยสมบูรณ์แบบจริงๆ เราจะส่งต่อโอโมเตนาชิเนี่ยให้กับลูกค้า สร้างความประทับใจให้ลูกค้า ผ่าน ตัวสาขาผ่าผ่านตัวหน้าร้าน เราจะสร้างประสบการณ์ร่วมกัน เดี๋ยวเราจะมาบอกในครั้งหน้าใน episode หน้านะครับ เราจะพูดในเรื่องของ Experience ด้วย แล้วก็จะพูดเรื่องของสีประจำร้านด้วยนะครับว่าในการคิดเนี่ยในการออกแบบมาเนี่ยในการคอนเซปต์มาเนี่ยเราสร้างกันแบบไหน เราจะได้เข้าใจกันอย่างลึกซึ้ง ส่วน episode นี้ก็มีประมาณแค่นี้